สวัสดีครับทุกคนวันที่2นะครับวันนี้เคนจิจะไปอาราชิยามะและคาเมโอกะด้วยนะครับผมไปดูกันเลย Let's go ขึ้นรถไฟฟ้า นั่นไหนดีนะ
お待たせしました。普通亀岡行き、まもなく発車します。車掌は助台です。終点亀岡までご案内。
ทุกคนนะครับถึงสถานที่ที่จะขึ้นเรือแล้วเวลาญี่ปุ่นตอนนี้ 7:09 น.นะครับผม ไม่มีคนเลย ทำไมวะเพราะว่าได้ยินมาว่านะที่นี่ตอนนี้ใบไม้เปลี่ยนสีสวยมากนะครับก็เลยมีคนมาขึ้นเรือจากที่นี่เยอะมากนะครับก็เลยอาจารย์กูเกิลบอกว่านะครับต้องมาเร็วๆไม่งั้นก็อาจจะคิวเต็มแล้วอะไรเนี้ยก็เลยมาเร็วๆ7 โมงเช้าปุ๊บ ไม่มีคนเลยโอ้ my god แล้วก็ มีหมอกเยอะวันนี้โอ้โห ไม่รู้ว่าจะเห็นวิวหรือเปล่านะ ขึ้นเรือแล้วนะครับทุกคนออกแล้ว let's go
構えてるというか、後ろで船の方向を決めてるから、邪魔にならないように低い姿勢になってるだけで。
โอ้
はい、今ちょっと
โอ้
はい、前見といてくださいね。はい、行きまーす。
เย้ สุดยอดมาขายของกินเครื่องดื่มนะครับมีโอเด้นมีข้าวหมกย่างด้วย น่ากินมาก ซื้อตังก็แล้วนะครับ3ไม้400 เยนนะครับありがとうございました。YouTube にまとめます。 <laughs> ลงมาแล้วโอ้โหสนุกมากใช้เวลาประมาณ2 ชั่วโมงนะครับแต่ว่าแบบ สนุกมากๆจริงๆนะครับใครที่มาที่เนี่ยก็แนะนำเลยนะครับโอเคไปต่อนะครับลุยครับ ทุกคนนะครับที่เนี่ยขึ้นมานะครับที่เทมโบไดนะสวยมาก1 2 3เด้ง สวยไหม ทุกคนนะครับมาแล้วนะครับโทเกสึเกียวนะครับโทเกสึเกียวทุกคนรู้จักไหมนี่แหละ เห็นไหมครับนี่แหละสะพานโทเกสึนะครับผมแล้วก็ข้างหลังนะคือเก่านั้นนะก็คืออาราชิยามะนั่นเองนะ วันนี้โชคดีนะครับอากาศดีมากเลย เดี๋ยวให้เห็นวิวนะครับผมจะพาเดินผ่านสะพานโทเกสึเกียวนะครับ โอเคทุกคนไปสถานที่ต่อไปนะครับ Let's go มาแล้วนะครับที่นี่นะครับอาราชิยามะชิคุรินโนโคมิจิชิคุรินโนโคมิจิซึ่งที่นี่นะครับไม่ใช่ใบไม้เปลี่ยนสีนะแต่ว่าถ้าจะมาเที่ยวที่อาราชิยามะก็ต้องมาที่นี่แหละก็เลยนะพาเพื่อนนะครับมาชมที่นี่นะครับ ใหญ่มาที่โจจักุโคจิโจจักุโคจินะครับ วิวจากนี้นะสวยมากพาเพื่อนไปข้างในนะครับว่าสวยมากแค่ไหนนะครับ Let's go โจจักุโคจิโจจักุโคจินะครับ โจจักุโคจิเสร็จแล้วทุกคนเป็นไงบ้างสวยใช่ไหมครับเดี๋ยวไปต่อนะครับ สถานที่ต่อไปนะครับก็คือ กิโอจินะครับกิโอจินะครับไปชมวิวด้วยกันนะครับผม Let's go วัดกิโอจินะครับนอกจากใบไม้เปลี่ยนสีแล้วยังมีชื่อเสียงเกี่ยวกับตะไคร่นั่นเองนะครับอันนี้นะครับตะไคร่เนาะ คือเดือน4เดือน5เดือน6นะครับวัดกิโอจินะครับวิวแบบนี้เขียวเขียวสวยสวยนะครับผมว่าใครอยากจะดูวิวแบบนี้นะก็ต้องมาที่นี่เดือน4เดือน5เดือน6นะครับผมมาที่วัดเทนริวจิแล้วนะครับซึ่งวัดเทนริวจิเนี่ยเป็นมรดกโลกนะครับผมเซไกบุงกะอิสันนะครับผมที่เนี่ยใบไม้เปลี่ยนสีสวยมากแต่ว่านอกจากนั้นเนี่ยยังบ่อน้ำก็สวยมากนะครับทุกคนไปชมกันเลย ออกมาแล้วนะครับเทนดิวจิทุกคนเป็นไงบ้างครับสวยไหมครับ เดี๋ยวเคนจิจะไป กินข้าวนะครับเล่นๆแล้วก็จะไป ที่อื่นนะครับจะไปดู light up ด้วยนะครับผม โอเคทุกคนนะครับตอนนี้เคนจิอยู่ที่ฮ่องกงอินข้างๆเทนดิวจินะครับผมมาดูใบไม้เปลี่ยนสีกลางคืนนะครับทุกคนไปดูด้วยกันสวยแน่ๆนะครับ ถึงประตูทางออกแล้วนะครับทุกคนเป็นไงบ้างครับกลางคืนใบไม้เปลี่ยนสีของโฮกงอินสวยมากใช่ไหมครับผม light up นะภาษาญี่ปุ่นพูดว่า light up นะครับผมทริปครั้งนี้2วัน1คืนใน Kyoto ก็จบแถวนี้นะครับ ใครที่ยังไม่ได้ติดตามก็ฝากติดตามด้วยนะแล้วก็ใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปพวกนี้ก็ฝากเข้าไปดูคลิปพวกนี้ด้วยนะครับผมเจอกันคลิปต่อไปนะครับบ๊ายบาย